ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าหายเหงา ฝากทุกคนกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ
ตอนที่ 20 เพียงแค่เรื่องเล็กน้อยเยี่ยงนี้ก็ทำให้คนเห็นกลเม็ดเด็ดพรายของฮูหยินผู้เฒ่าแล้วแม้ดูเหมือนว่านางจะซักถามความจากเด็กสองคนแต่สิ่งที่ทำแท้จริงกลับเป็นเรื่องอื่นผ่านเรื่ององค์นี้ไปฮูหยินผู้เฒ่าก็เกิดความชิงชังต่อเฉียวเยว่เดิมทีนึกว่าหลานสาวคนนี้จะเฉลียวฉลาดแต่ดูจากสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เห็นได้ว่าในใจมีความอำมหิตซ่อนเร้นอยู่ฮูหยินผู้เฒ่าไม่กลัวเด็กฉลาดแต่นางไม่ชอบหากนำเล่ห์เหลี่ยมมาใช้กับคนในครอบครัว ส่วนไท่รองนางนึกเสียใจภายหลังเป็นที่สุดที่ยอมให้บุตรชายแต่งภรรยาเช่นนี้จะว่าไปแล้วฮูหยินผู้เฒ่าไม่ค่อยชอบสะใภ้ของสะใภ้สามมากนักแต่นางก็นับว่าเป็นคนรู้จักแยกแยะมีความชัดเจนอย่างยิ่ง นางชอบหรือไม่ไม่สำคัญสำคัญที่บุตรชายคนที่สามชอบเป็นใช้ได้ยิ่งไปกว่านั้นสะใภ้สามก็เป็นสตรีจากตระกูลใหญ่ที่รู้ความมีมารยาทและวางตัวดีเยี่ยม นางไม่วอนขอสิ่งใดมากไปกว่าความสงบสุขของคนในครอบครัวสายตาของฮูหยินผู้เฒ่ามองไปที่เด็กน้อยอบอ้วนที่กำลังปูที่นอนบนเตียงเตาอย่างขมักเขม้นแขนและขาสั้นๆป้อมๆของนางเคลื่อนไหวคล่องแคล่วน่าเอ็นดูยิ่งนักคืนนี้เจ้าไม่ไปนอนเป็นเพื่อนฉีอันหรือ นางถามพลางอมยิ้ม แม้ว่าปกติพี่สาวน้องชายสองคนนี้มักเขม่นใส่กันเวลาพบหน้าแต่เมื่อเกิดเรื่องเฉียวเยว่กลับออกมาปกป้องน้องชายเป็นอับดันแรกนึกถึงเด็กหญิงตัวน้อยที่พูดจาฉาดฉานเปี่ยมไปด้วยเหตุผลและดูมีเสน่ห์อย่างยิ่งราวกับคนที่อยู่ตรงหน้านี้มิใช่ตัวนาง เฉียวเยว่หย่อนก้นนั่งเอ่ยด้วยสีหน้าจริงจังจริงด้วยสิ คืนนี้ข้าต้องไปอยู่เป็นเพื่อนฉีอัน แต่รับปากว่าจะมาจัดเตียงให้ท่านย่าแต่เช้าข้าเป็นเด็กดีพูดได้ทำได้เจ้ากะนางยิ้มหยีตาและกระดกคิ้วอย่างทะเลนฮูหยินผู้เฒ่าบีบแก้มน้อยๆที่อุดมไปด้วยไขมันของนางได้รีบไปเถอะ ป่านนี้พวกเขารอเจ้ากินมื้อเย็นแล้วกระมัง เฉียวเยว่ถลายตัวลงจากเตียงเตาอย่างคล่องแคล่วฉับไวจริงด้วยข้าต้องรีบแล้วมิเช่นนั้นฉีอันต้องกินของอร่อยหมดเรียบแน่ๆไม่เสียแรงที่พวกเขาเป็นพี่น้องฝาแฝดกันล้วนแต่ท้องยุ้งพุงกระสอบกินเก่งทั้งคู่ฮูหยินผู้เฒ่าอดขำไม่ได้เฉียวเยว่ออกจากห้องอย่างรีบร้อนขณะเดียวกันก็คุยกับเสี่ยวช่วยที่อยู่ข้างกายไปด้วยเสี่ยวช่วยข้าร้ายกาจเกินไปใช่หรือไม่ข้าอยากบอกว่าเวลาข้าร้ายขึ้นมา แม้แต่ตนเองยังรู้สึกกลัวเลย เสี่ยวช่วยลูบศีรษะของเฉียวเยว่อย่างอ่อนโยนคุณหนูเก่งกาจที่สุดเฉียวเยว่รู้สึกพึงพอใจมากกับคำชมนางคลำถุงเหอเปาหนึ่งก่อนหยุดฝีเท้าทันควันเอ๋หยกประดับของข้าเล่านี่เป็นของขวัญวันเกิดที่บิดามอบให้ตอนวันเกิดของนางปีที่แล้วเฉียวเยว่เอียงคอครุ่นคิดก่อนเอ่ยว่าเสี่ยวช่วยหยกประดับของข้าน่าจะตกอยู่ที่เรือนของท่านย่า เจ้าไปเก็บกลับมาให้ข้าได้หรือไม่ เจ้ากะคุณหนูท่านไปรอที่ศาลาก่อนนะเจ้าข้าบ่าวจะรีบไปรีบกลับเสี่ยวช่วยเอ่ยบอกเฉียวเย่เดินไปที่ศาลาหลังเล็กอย่างเชื่อฟังแล้วนั่งรออยู่ในศาลายามโพลเพลต้นฤดูร้อนพอมีลมโชยอยู่บ้างเสียงกบร้องอบอบอยู่เป็นระยะเฉียวเยเว่เอามือเท้าคางรำพึงว่าเย็นนี้จะกินอะไรดีหนอดูเหมือนท่านแม่จะสั่งให้คนทำกุ้งฝูหลงสองแล้วก็ไก่ย่างเสียบไม้ยังมีโจ๊กถั่วแดงแสนอร่อยที่ท่านแม่เติมน้ำผึ้งใส่เข้าไปอีกด้วย ระหว่างพูดพล่ามไปเรื่อยๆพวงแก้มน้อยก็ป่องออกมาอาจเป็นเพราะตอนเด็กๆในชาติก่อนไม่ค่อยได้กินอิ่มท้องชาตินี้เลยกลายเป็นคนเห็นแก่กินซ้ำยังกินเก่งมากอีกด้วยเสียงฝีเท้าเบาแว่วมาเฉียวเยว่นไปมองเห็นสาวใช้แต่งกายงดงามคนหนึ่งชะเง้อมองรอบด้านอย่างลับๆล่อๆเฉียวเยเว่ไม่รู้จักนางแต่เพียงแวบเดียวนางก็กระโดดลงมาจากม้านั่งหินแล้วซ่อนตัวอยู่ใต้โต๊ะหินข้างเสาสตรีผู้นั้นไม่เห็นเฉียวเยเว่เดินมาอย่างเร่งร้อนแต่มิได้เข้ามาในศาลากลับยืนอยู่ตรงพุ่มไม้ใต้ศาลาตรงนั้นมีต้นไม้ดอกไม้หนาแน่นเป็นแหล่งพรางตัวชั้นดี เฉียวเยเว่มองผ่านช่องว่างออกไปข้างนอกไม่ช้าก็เห็นบุรุษคนหนึ่งเดินเข้ามาอย่างเร่งร้อนบุรุษผู้นี้ค่อนข้างคุ้นหน้าแต่เฉียวเยเว่นึกไม่ออกว่าเขาเป็นใครทว่าต้องเคยพบเจอมาก่อนนออย่างแน่นอนนั่งเอียงคอครุ่นคิดนั่งยองๆอยู่บนพื้นเจ้าบ้าไปแล้วหรือนัดข้าออกมาเช่นนี้ไม่กลัวใครเห็นเข้าหรือไรบุรุษค่อนข้างจะหงุดหงิดอารมณ์เสีย เสียงของสตรีผู้นั้นฉายแววน้อยอกน้อยใจอยู่หลายส่วนข้าคิดถึงท่าน นานแล้วท่านไม่มาหาข้าเลยข้าย่อมจะคิดฟุ้งซ่านท่าน ท่านมีคนอื่นแล้วใช่หรือไม่เฉียวเยเว่ยังคงแอบคาดเดาต่ออ้อลักลอบมีความสัมพันธ์บุรุษตอบมีคนอื่นอันใดเจ้าไม่รู้หรือว่าข้าเป็นคนเช่นไรความจริงใจที่ข้ามีต่อเจ้าฟ้าดินเป็นพยานได้ เจ้าอาจคลางแคลงเรื่องอื่นแต่ไม่ควรระแวงความรู้สึกที่ข้ามีต่อเจ้า ตอนนี้พวกเรายังไม่สามารถเปิดเผยความสัมพันธ์ได้เอาไว้งานนี้จบเมื่อไรข้าจะต้องมีคำอธิบายแก่เจ้าอย่างแน่นอน ในที่สุดสตรีก็มีท่าทีอ่อนลงนางกอดเอวของบุรุษข้าเชื่อท่านข้าย่อมเชื่อท่านบุรุษพรูลมหายใจเฮือกหนึ่งก่อนถามว่าวันนี้ตอนกลางวันเกิดอะไรขึ้น เรือนสองกับเรือนสามมีปากเสียงอันใดอีกแล้วหรือสตรีตอบข้าก็ไม่รู้แน่ชัดน่าจะเป็นคุณหนูสี่ใส่ความคุณชายน้อย แต่ฮูหยินผู้เฒ่าตรวจสอบพบความจริงกระจ่างแล้วท่านวางใจเถอะไม่ว่าเรื่องไหนก็ไม่กระทบงานของพวกเราทางไทสามข้าเฝ้าจับตามองอย่างดี พอเฉียวเยเว่ได้ยินชื่อของมารดาก็ขดตัวเข้ามาน้อยเล็กน้อยเพื่อปกป้องตนเองและยิ่งเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจเจ้าจำไว้หากไม่สบโอกาสก็อย่าบุ่มบ่ามลงมือเป็นอันขาดความปลอดภัยของเจ้าถึงจะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดตราบใดที่เจ้ายังอยู่สามารถวางยาไทสามได้อยู่เรื่อยๆหากเจ้าไม่อยู่เรื่องนี้ก็จะขาดตอนอาวี เจ้ารู้ดีข้าจริงใจต่อเจ้าเสมอมา หากงานนี้เจ้าทำสำเร็จ พวกเราก็จะรับเงินแล้วไปให้สุดล่าฟ้าเขียวบุรุษค่อยๆโน้มน้าว หากตัวตนของนางถูกเปิดเผยจะหาโอกาสวางยาใหม่หรือหาคนโง่ที่หลอกง่ายมาช่วยงานอีกก็ยากแล้วข้าทราบแล้วข้ารู้ท่านรักข้าห่วงใยข้าที่สุดพอได้ยินเสียงกระซิบกระซาบของทั้งสองคนเฉียวเยเว่ก็คาดเดาได้ว่าพวกเขากำลังทำสิ่งใดแต่นางไม่กล้าขยับแม้เพียงนิดยัดกำปั้นน้อยๆเข้าปากน่ากลัวเหลือเกิน มารดานางพวกเขาจะวางยาพิษมารดานางไม่รู้เพราะเหตุใดจู่ๆเฉียวเยพลันนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้าวันที่นางถือกำเนิดขึ้นมากลายเป็นซูเฉียวเยวแม้ว่าตอนนั้นนางจะเป็นเพียงดวงวิญญาณแต่กลับเห็นฉากลอบสังหารที่น่าพรั่นพรึงเองกับตา5 ปีผ่านไป นางเองก็ลืมรายละเอียดตอนนั้นไปบ้างแล้วแต่นางมักคิดหาเหตุผลอยู่เป็นร้อยครั้งว่าทำไมมีดของหมอหญิงในตอนนั้นถึงเสียบเข้าร่างของนางได้เป็นเรื่องจริงหรือแค่ความฝันทว่าก็ผ่านไป5 ปีแล้วนางไม่เคยได้ยินบิดามารดาเอ่ยถึงเหตุการณ์ลอบสังหารครานั้นอีกเลย เดิมทีนางลืมทุกอย่างไปหมดแล้วแต่ทันทีที่เห็นทั้งสองวางแผนวางยาพิษมารดานางก็นึกถึงเหตุการณ์ลอบสังหารครั้งนั้นได้ทันทีเพราะอะไรเหตุใดถึงมีคนคิดจะสังหารมารดาของนางตลอดมาคุณหนูคุณหนูเจ้ากะเสียงของเสี่ยวช่วยแว่วมาเฉียวเยว่นหัวใจกระตุกแย่แล้วสิ สองคนนั้นต่างตื่นตระหนกบุรุษผู้นั้นเอ่ยทันควันเจ้าไปซะสตรีท่าทางหวาดผวาและตื่นกลัวอย่างหนักนางพูดเสียงสั่นจะทำอย่างไรคุณหนูบุรุษล้วงมีดออกมาข้าจัดการเองเจ้าไปไม่ต้องเป็นห่วงสตรีรีบวิ่งออกไปทันที ส่วนบุรุษกลับเดินไปหาเสี่ยวชุย ศาลาที่เฉียวเยเว่อยู่มีตำแหน่งที่สูงกว่า เมื่อเห็นชายผู้นั้นเดินไปทางเสี่ยวชุยหัวใจพลันบีบรัดลุกขึ้นร้องว่าเสี่ยวชุยเจ้ารีบหนีไป ทางนี้มีคนร้ายบุรุษหันมาอย่างตื่นตระหนกเห็นหนูน้อยอวบอ้วนยืนอยู่ในศาลาโบกมือร้องตะโกนเสียงดังเสี่ยวชุยรีบวิ่งหาคนมาช่วยพวกเรา เสี่ยวชุยพลันตกตะลึงแต่นางวิ่งหนีไม่ทันแล้วบุรุษผู้นั้นไม่สนใจเฉียวเยว่เงื้อมีดจ้วงเข้าใส่กลางอกตรงตำแหน่งหัวใจของเสี่ยวชุยทันทีเขาไม่รั้งอยู่นานหลังแทงเสี่ยวชุยแล้วก็ผลักนางออกไปอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็หันหลังกลับวิ่งไปหาเฉียวเยว่ บัดนี้ขาสั้นๆของเฉียวเยว่วิ่งมาถึงด้านข้างของศาลาเห็นชายคนนั้นถือมีดวิ่งใกล้เข้ามาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงกระโดดลงไปในสนามข้างศาลาทันทีเสียงตูมดังขึ้นน้ำแตกกระจายไปโดยระอบเฉียวเยว่จมลงสู่ใต้น้ำชายผู้นั้นมั่นใจว่าเด็กน้อยอย่างนางต้องว่ายน้ำไม่เป็นจึงคิดจะย้อนกลับไปแทงเสี่ยวชุยซ้ำอีกทีแต่เสียงกรีดร้องของเฉียวเยว่กับเสียงตกน้ำเมื่อครู่กลับเรียกคนมา เกิดอะไรขึ้นมีคนได้ยินเสียงรีบวิ่งมาชายผู้นั้นคิดอยู่ครู่หนึ่งก็รีบหนีไปอย่างรวดเร็วชาติก่อนเฉียวเยว่ว่ายน้ำเป็นชาตินี้ก็เคยกระโดดลงไปเล่นน้ำมาแล้วถึงอย่างอื่นจะทำไม่ได้แต่เรื่องว่ายน้ำทำได้อย่างแน่นอนนางกลั้นหายใจไม่กล้าลอยตัวขึ้นมา สวรรค์นี่มันเกิดอะไรขึ้นคนเริ่มมากันเยอะขึ้นในที่สุดเฉียวเยว่ก็โผล่ศีรษะขึ้นมาช่วยด้วยนางโบกไม้โบกมืออยู่ในสระซูซานหลังหน้าดำคร่ำเครียดไทสามก็น้ำตาคลอเบ้าแต่กลับไม่ร่วงลงมานางกอดเฉียวเย่ถามท่านหมอตรงหน้าท่านหมอเป็นอย่างไรบ้าง ท่านหมอสีหน้าเคร่งขรึมฮูหยินท่านวางใจได้ไม่มีอะไรหนักหนาสาหัสเพียงแต่เด็กยังเล็กบัดนี้ได้รับความเย็นก็ย่อมบาดเจ็บอยู่บ้างให้ดื่มน้ำขิงมากหน่อยช่วยขจัดความเย็นไปได้ไทไทสามรีบพยักหน้าแต่การดื่มน้ำขิงตอนเย็นไม่ดีต่อสุขภาพค่อยดื่มยามเช้าตรู่จะเหมาะสมที่สุด สายตาของท่านหมอมองเด็กหญิงตัวน้อยด้วยความห่วงใยนึกในใจต้องเป็นคนเช่นไรกันหนอถึงลงมือกับเด็กน้อยน่าเอ็นดูเยี่ยงนี้ได้ลงคอเขาพยายามใช้น้ำเสียงที่อ่อนโยนเจ้าไม่มีอันตรายถึงชีวิตพักผ่อนสักหน่อยไม่ช้าก็หายเฉียวเยเว่พยักหน้าข้าจะดีขึ้นใช่หรือไม่ นางสอบถามทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากรู้ข้าจะกลับมากระโดดโลดเต้นได้เหมือนเมื่อก่อนใช่หรือไม่ ท่านหมอพยักหน้าใช่ลุงจะช่วยเจ้าเองมุมปากของเฉียวเยเว่โค้งขึ้นซูซานหลังลูบศีรษะของบุตรสาวเจ้าทำให้พ่อตกใจแทบตายเฉียวเยเว่ยื่นมือไปขอให้อุ้มซูซานหลังไม่นำพาว่าบุตรสาวอายุเกิน3 ขวบแล้วอุ้มนางขึ้นมาไม่กลัวไม่กลัวเฉียวเยเว่กระซิบข้างหูของซูซานหลางท่านพ่อให้พวกเขาออกไปทั้งหมดได้หรือไม่ท่านกับท่านแม่อยู่เป็นเพื่อนข้า นางทำท่าคล้ายขวัญหนีดีฝ่อซูซานหลางตอบอืมแล้วให้ทุกคนออกไปยังไม่ทันที่เขาจะเอ่ยถามเฉียวเยเว่ก็ละล่ำลักเอ่ยว่าท่านพ่อมีคนจะสังหารท่านแม่ซูซานหลังหน้าถอดสีเกิดอะไรขึ้นเฉียวเยเว่พูดจาคล่องแคล่วไม่ช้าก็เล่าเหตุการณ์ตอนนั้นอย่างชัดเจนก่อนที่จะเอ่ยว่าท่านพ่อข้าจำพวกเขาสองคนได้หากท่านคิดว่าสามารถเปิดเผยต่อสาธารณะข้าก็สามารถชี้ตัวบุคคลได้ ซูซานหลังไม่รอช้าสั่งให้คนไปจัดการทันทีแล้วก็ยังมีท่านแม่อีกคนต้องตรวจร่างกายของท่านแม่อย่างละเอียด จริงด้วยสิแล้วให้ท่านหมอไปทำไมข้านี่โง่เสียจริงรีบให้เขากลับมาตรวจท่านแม่เถิดเจ้าค่ะไม่รู้ว่าพวกเขาแค่เตรียมลงมือหรือว่าลงมือไปแล้วสวรรค์ข้าช่างโง่งมนัก คุณหนู72นายบ่าวพบกับคนร้ายเกือบถูกสังหารอย่างหวุดหวิดไม่ช้าเรื่องนี้ก็แพร่ออกไปราวกับว่าวที่ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าซูซานหลางก็เคลื่อนไหวรวดเร็วเพียงชั่วครู่เดียวสาวใช้และบ่าวชายทั้งหมดในจวนก็ถูกเรียกให้มารวมตัวกันแม้ว่าบัดนี้จะย่ำค่ำแล้ว แต่โคมไฟในจวนสู้เฉิงโหก็ยังสว่างไสว ซูซานหลางอุ้มบุตรสาวไม่ต้องกลัวพ่ออยู่นี่เจ้าชี้ตัวคนร้ายได้ พ่อจะซื้อเป็ดย่างจากร้านรุ่ยฝูเสียงให้กินเฉียวเยเว่ตอบเสียงดังฟังชัดเจ้ากะนางดิ้นขลุกขลักท่านพ่อปล่อยข้าลงข้าจะจัดการเจ้าอันธพาลคนนี้ให้ได้